สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ช่องวิถีบ้านนาสไตล์บ้านทุ่ง พี่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาชม แปลงเกษตรผสมผสานของพี่นุชนะคะพิกัดอยู่ที่บ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะแม่บุตรสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมมาชมมาเบิงสวนเกษตรผสมผสานสวนแม่บุตรพี่นุชนะคะ อยู่ที่บ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม แม่กำลังเก็บผักชีอยู่นะคะ
จ้า
ผักชีลาว ผักชีเอาไปขายใส่เนาะค่ะแม่
ขายตลาดกันทละจ้า
ตลาดกันทรวิชัยนะคะ ตลาดเช้านะคะ
จ้า จ้า
ขายกำจักบาทแม่
ขายเป็นโลก็โลหกสิบบาท
อ๋อ เป็นกิโลละหกสิบเนาะค่ะ
คันขายเป็นมัดก็สามมัดสิบ
สามมัดสิบ ช่วงนี้ราคาผักดีบ่คะแม่
ก็พอปานกลาง
จ้า ถ้าถ้าได้ราคาดีที่สุดนี่ช่วงฤดูหน้าใดค่ะ
ฤดูฝน
ฤดูฝนเนาะ
จ้า
พื้นที่สวนแม่นี่จักไร่ค่ะ
สามไร่เท่าใดสามไร่ไปปลายนี่ละ
สามไร่ปลายๆเนาะค่ะเฮ็ดเกษตรแบบนี้มามาได้จักปีแล้วนะคะแม่
มันสามปีแล้วติเนาะ
สามปีนะคะ เป็นจั่งใดคะเฮ็ดเกษตรแล้วมีความสุข
ก็
บ่ค่ะแม่
ก็มีความสุขอยู่ก็เมียอยู่ก็มีความสุข
จ้า เหนื่อยแต่สุขใจเนาะ
จ้า
ปลูกอยู่ปลูกกิน อยู่อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกมีทั้งผักผลไม้เนาะค่ะ ผลไม้ก็จะมีพวกกล้วย มะม่วง ฝรั่งกิมจู ผักสวนครัวก็หลากหลายชนิด ขุดคลอง คลองนี่ก็เลี้ยงปลานำบ่ค่ะแม่บริเวณรอบ
เลี้ยงปลา
สวน เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเลี้ยงหมากหอยอยู่หั่นบ่กินจักเที่ย
<laughs>
<laughs> บ่มีฮอดเวลาลง
จ้า
บักหอยก็หลายอยู่ซื้อมาปล่อยไว้หอยจูบ
เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย
ก็บ่ได้เลี้ยงมันดอกก็ปล่อยไว้ธรรมชาติก็บ่ได้ให้หัวอาหารมันดอก
จ้า
หลายปีแล้วแต่ปล่อยไว้ละสามปีแล้ว
จ้า หมากพริกแม่ดกดกเด้อ อั่นหน่วยขาวขาวป้อมป้อมนี่เขาเอิ้นพันธุ์หยังคะแม่
จักเขาเอิ้นบักพริกหยังบ่ได้ยินแต่ว่าบักพริกขาวแม่ก็บ่จักพันธุ์มันดอกขอพันธุ์เพิ่นมาปลูกแม่ว่ามันงามแม่เลยเอามาปลูกเห็นมันดกอือ
จ้า หน่วยเป็นตารักคัก <laughs>
เอามาจากสวนมินิตือ
ดกคักขนาด
ไปเห็น
พริกนี่ตอนนี้ช่วงนี้ราคาดีบ่คะแม่
ก็ราคาก็ไคอยู่เดะคันพริกขี้หนูก็แพงกับพริกขาวก็ไคกว่าบักพริกกันแดงเขาตำบักหุ่งอยู่เดะก็แพงกว่าบักพริกแดงอยู่
จ้า พริกขี้หนูสวนเนาะค่ะ เม็ดน้อยๆ
จ้ะ
แม่ปลูกเลยดกคักอีหลี แม่ใส่ปุ๋ยหยังค่ะ คือดกคักแท้
ใส่ขี้งัวแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้ากับปุ๋ยขี้งัวนะคะ ดินตรงนั้นเป็นเป็นดินดินที่แม่ถมเขามาใหม่เนาะ วันนี้ปลูกก็โอ้งามคัก
แม่น
หน่วยดกคัก ช่วงนี้ก็มีผักที่แม่ปลูกก็จะมีเป็น ผักชีลาวเนาะค่ะ
ที่ลาวที่ไทยผักขึ้นฉ่าย
ชีไทยขึ้นฉ่าย
ผักสลัดผักคะน้าจังอยู่ตั้งเทิง
จ้าอยู่ด้านบน นอกจากปลูกผักแล้วก็มีเลี้ยงแพะ เฮ็ดแบบผสมผสานเนาะจ้า
เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
กล้วยไปจั่งซั้นล่ะแต่แนวยากยากเติ้น
จ้า <laughs> แนวไปไสมาไสบ่ได้แม่นบ่จ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่
แม่น อืม
กำบักใหญ่แม่จ้าสามกำสิบ
บ่แม่นจั่งซี้เดะอันนี้ก็ได้มัดแม่ท่านมัดเดะจะไปมัดตลาด
อ๋อ อันนี้เอาไปมัดใหม่
อืมกันสามกำสิบเขาก็มัดจั่งซี้
จ้าสามกำสิบ
อืม แม่ถ้าไปมัดตลาด หนังมัดยามมื้อเช้าอยู่ตลาด
ตลาดสดเทศบาลโคกพระ ตลาดตอนเช้าเด้อค่ะ แวะไปอุดหนุนแม่ได้ผู้ใดไปตลาด ผักชีลาว หอมขนาดเลย
มุ่งผายมันมันแดด ผักขึ้นฉ่าย
ผักชีไทยหรือว่าผักชีจีน บ้านเราเอิ้นผักชีจีน ผักชีจีนในช่วงนี้ราคาดีบ่คะแม่
ราคาก็ปานกลาง
ปานกลางนะคะ
เด้อใครก็วังหันอยู่
ช่วงหน้าหนาวผักออกหลายเนาะค่ะ
แม่น ตีหยุมออกให้มันต้นห่าง
จ้า ผักชีจีนนี่ปลูกยากบ่แม่ช่วงหน้านี้ อากาศเริ่มร้อน
คันมันร้อนมันมันบ่ขึ้นเดะอันนี้เราหว่านไว้แต่ช่วงมันอากาศเย็นจักหน่อยเนาะ
จ้า อ๋อ ปลูกก่อนที่จะอากาศร้อนเนาะค่ะ
แม่น มันก็สิได้เก็บดุนอยู่ดอกแน่นหนาปาน
จ้า ถอนขึ้นก็หอมโลดเนาะ
เก็บไปใส่แนวกินพริก
<laughs>
ที่กินที่แรกเก็บเอาโลด ซองหนึ่งละเพิ่นว่าสองแปลงนี่ มันต้องยุ้มออกให้มันห่าง
จ้า
ปลูกได้แต่หน้าหนาวคันเรารักษาได้จั่งซั้นจั่งซี้
ด้านโน้นก็เป็นขึ้นฉ่าย
ผักขึ้นฉ่าย
แม่ใส่สแลนบังแดดให้เนาะค่ะ
อืมบังแดด
ช่วงนี้แดดแรง มีนามีนา
เสียดายมันปลูกสิว่าสิได้เนาะ
จ้า มีนาก็สิร้อนระดับหนึ่ง เข้าเมษานี่แฮ่งร้อนสุดสุดค่ะบัดนี้ แต่ว่าอั่นผักชีจีนนี่ก็แม่ก็ปลูกหว่านไว้ตั้งแต่ช่วงยังบ่ร้อน
คันแม่นว่านหางมันสิต้นบักใหญ่เดะ
จ้า กอใหญ่เนาะแม่
อืมต้นสองสามต้นก็ได้มัดนี่มันถี่แล้วก็หว่านเพลี้ยย้านบ่เกิดมันว่าเราว่ามันก็บ่แม่นหน้าหนาวปานใด
ได้ปรุงดินก่อนปลูกบ่จ้าผักชี
บ่แล้วก็หว่านเลยเราจั่งเอาอั่นฝุ่นมาปกเฟียงมาปกทางเทิง
อ๋อ หว่านเมล็ดแล้วก็ใส่ ใส่เฟียงเนาะค่ะ กลบด้านบน
เฟียง แม่นคันบ่เราบ่เฟียงปกมันก็บ่เกิด
จ้า
เฟียงมาปกมัน
พอมันใหญ่ก็จั่งให้ปุ๋ย
อืมยามมัน
ปุ๋ยคอกเนาะ
ยามใหญ่เราก็มันเหลืองเราก็ปุ๋ยมาหว่านมันแต่ว่าเดี๋ยวยูเรียมาหว่านสิเปื่อยสูตรสิบห้าหว่านบางๆ
<laughs> จ้า ยูเรียนี่แรง แรงขนาดเลย
อืม
สมัยเป็นเด็กน้อยไปปลูกผักอยู่โรงเรียนนั่น ย้านผักบ่งาม
ปุ๋ยยูเรียไปใส่
ไปเอาผักยูเรียมาใส่
ปุ๋ยยูเรียมาใส่ตาย
เปื่อยเปื่อยหมด <laughs> เฮ็ดเกษตรก็ต้องขยันเนาะแม่เนาะ เหนื่อย
อีกนั่นน่ะบ่ได้
แต่ว่าก็มีความสุขจ้า
เหนื่อยยามมื้อแลงมาแม่กินข้าวแล้วเข้าไปนอนทั้งกินข้าวทั้งอยากนอนทั้งอยากหลับพู้นแหล้ว
จ้า ต้องขยันสุดสุดเฮ็ดเกษตร
บ่ได้นั่งได้เซาแล้ว
สวนก็แบบ โอ้ ร่มรื่น ย่างเข้ามาก็อิ่มเอมใจเนาะ มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้
ถือแนว
มีทุกอย่าง
จักหน่อยคันบักพร้าวเกิดหน่วยจั่งซี้เป็นตาเบิ่งตะ
บักพร้าวนี่จักปีแล้วคะแม่
จ้ะ
ด้านหลัง
บ่แม่นสามปีบ่แต่เอียดขุดคลองมานี่
อืม จ้า ก็สิปลูกหลังจากที่ขุด ขุด ขุดคลองเนาะ
แม่นหลังจากขุดคลองพร้าวบักม่วง
ก็สิใกล้ บ่แม่นสิใกล้ออกดอก ออกจั่นแล้วติ สามปีเนาะ
ก็สิใกล้แล้วล่ะ
จ้า เกษตรผสมผสานมีหลากหลายชนิดเนาะค่ะ ผักผลไม้
พริกขี้หนูพริกขาว
หมากสีดาค่ะ
ดอกคัก
อันนี้พันธุ์หยังเกาะคะแม่
พวกฮ้อน พันหยังล่ะหึกิมจูติ
กิม หมากสีดาพันธุ์กิมจูนะคะ ป๊าด ลูก <laughs> ดกคัก ดกแน่ค่ะ แม่ใส่ปุ๋ยหยังนี่ค่ะ คือดกคักแท้
ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกขี้งัวบ้านเรานี่แหละเนาะค่ะ
จ้ะ
ดกคักอีหลี
ใส่ปุ๋ยคอก
บรรยากาศดีดียามแลง ย่างเบิ่งย่างชมสวนนะคะ ละมุดก็มีค่ะ
มันกำลังออกดอกมันเป็นหน่วยไล่ได้ดิน
จ้า
พอก็เลยปิดหน่วยมันออกไปเบิดแล้วให้มันออกดอกไหม
อ๋อ นี่เด้ดอก
อืมนั่นดอกมันกำลังเป็นดอก ไปกี่หน่วยหลายก็ยัง
ละมุด จ้า หมากละมุด หมากม่วงก็มี กล้วยก็มี ผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ บักพร้าว หมากสีดานี่ อั่น หน่วยดกดกเราก็ต้องเด็ดออกบ่คะแม่
แย่งอันแย่งอาหารกันบ่ยัง
จ้า เด็ดหน่วยออก คันดกหลายก็ต้องเอาออกเด้อค่ะ อ๋อ บางส่วนก็ห่อไว้แล้วนะคะ
อืมเอ้ฮะ
อีกประมาณจักเดือนนี้จั่งสิได้ อั่น เก็บขายน้อนี่
บ่โดนดอก เดือนหนึ่งก็จะบ่ได้ขายไป
ต้นนี้แม่นดก <laughs> ก็สิว่าดกเกือบทุกต้นล่ะเด้อค่ะ หมากสีดานี่ ฝรั่งกิมจู กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะแม่
กล้วยน้ำว้า
ปลูกอยู่ปลูกกินเด้อค่ะ เหลือกินก็ขาย ผักสวนครัว โหระพา ผักอีตู่ ผักชี บรรยากาศยามเย็น
อันนี้บักม่วงเบานี่แต่ว่ามันเบิดแล้ว
มะม่วงเบาค่ะ
ของก็ออกหน่อยหน่อยตัวเปาะตัว
อ๋อ
นี่นี่นั่นต้นนั่น ต้นหนึ่ง ต้นนี้เขาตัดขาดเขามาตัดหญ้าเหี่ยเล่เขาซื้อมาแทนใหม่ตัวนี้
จ้า
นี่
ปลูกใหม่แม่นบ่คะนี่
ปลูกใหม่มันเลยเป็นหนองตัวนั้นอยู่ ตัดของมันขาดเนาะ
อ๋อ เป็นหน่วยแล้วตั่วนี่แม่
นี่ละ นี่
ป๊าด <laughs>
เบา
ดกขนาดเลย
ตัวนั้นกระดกก็ยังเด้
จ้า
มันเบิดได้เป็นก้อน
หมากม่วงเบาค่ะ
มันเบา
ฝรั่งกิมจู
ขันบ่ฮอเน่าได้ฝรั่งแต่บ่ได้ขีดยาดอกกันเฮาฮอ
จ้า
มีแต่ฮอเอา
หมากม่วงก็หลากหลายสายพันธุ์เด้อค่ะ หมากม่วง
หลายอยู่บกม่วงกำลังเป็น
อันนี้พันธุ์หยังคะแม่
ไป อันนี้มหาชนก
มหาชนก
อืม เพิ่นนี่สุกรุ่นหมู่ดอกซุปนี่
จ้า
ทนกว่าหมู่ น้ำเขาเบิดเพิ่นสุก
คลองน้ำ ปล่อยปลานำเนาะค่ะแม่
ปล่อยปลาหลายคือหยังตัวเพิ่นเอาลงเบิดเงินเบิ่น สามหมื่น เพิ่นติ
จ้า
บ่ทันได้ลงกินจักเที่ยมีแต่ ก็บ่ได้ให้หัวอาหารที่ก็ปล่อยถิ่มไว้ธรรมชาติ
มีทั้งปลากับหอยเนาะค่ะ
แม่นหอยก็หลาย แต่ว่าแม่ก็ไปตลาดแม่ก็ซื้อหอยมากิน
<laughs>
<laughs> บ่มีปัญญาเอา
จ้าน้ำลึกบ่คะแม่จักจักเมตรนี่
หอยจักเม็ดละเฮียเอกคูเป็นสามเม็ดพุ่นติ
ก็สิประมาณสามเมตรเนาะ
จ้ะ
เป็นตาสะออนเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ อิ่มเอมใจเนาะค่ะอยากเฮ็ดได้คือแม่ ร่มรื่นคัก
เป็นหอดอยู่น้ำเหงาเนาะบักม่วง
จ้า แฮ่งมาย่างยามแลงแฮ่งบรรยากาศดีขนาดเลย กล้วยแม่ค่ะแตกหน่อดีดี กล้วยนี่ขายหน่อบ่คะแม่นี่
มาเอาแม่อยากได้ไปปลูกบ่ขายให้ดอกมันก็โลน
<laughs>
นี่
พามาเบิ่งหมักซิดาค่ะดกทุกต้นอีหลีค่ะหมักซิดาแม่
มาไป
กิมจู อันนี้บักม่วงพันธุ์หยังคะแม่
แม่บ่ฮู้เด้อนี่มองหยังบ่ ถามเอื้อยจังสิฮู้
<laughs> อันนี้พี่นุชเลาเอามาปลูกนะคะ หน่วยไข่ไข่บักม่วงแก้ว ป๊า
เงาะนี่ต้นหนึ่ง
ด ดกขนาดมักซิดา
มองหยัง อันนั้นผักแพรว
ผักแพรวอ๋อ
ไปก้อยกุ้งกินแจ่วฮ้อน
อันนี้ปลูกใส่น้ำไว้บ่คะแม่
กับปลูกในตะกี้ใหญ่เอาแหนมาลงอยู่นี่เนาะ
อ๋อ
แหนมันตาย แม่ก็เลยว่าหยังใส่ดีวะต้องเอาผักแพรวมาใส่
ผักแพรว
อันนี้แห้งนั่นปลูกไม้ดิน
จ้า
มันเปิดบ่ทันติด
ใส่ก้อยกุ้งเนาะหอมหอมใส่อัน
อืม
จิ้มจุ่มก็ได้แล้วค่ะ
แพรว
ผักแพรว สอนแต่บักซิดาเพิ่นนี่ล่ะค่ะดกคัก บักบักซิดาก็ดกคักดกแน่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเด้อค่ะดกดกแบบนี้ แม่ปลูกพริกพันธุ์หยังไว้แน่เนาะค่ะนี่มาดกคักแท้
จักบักพริกขาวเขาเอิ้นพันหยังบุแล้วแม่ไปเห็นของเขาเจ้ามันงามเนาะ
ป๊า
แม่เลยไปขอ
ด
ของเขาเจ้ามาสองสามหน่วยมาหว่านไว้
ค่ะ
เจ็บหลายเที่ยแล้วมันห่างตอนนี้
จ้า เบิ่งหน่วยไหมค่ะตะปุตะปิอยู่ <laughs> ตาฮักคัก มักพริก สะออน
ผสมผสานกันอยู่นี่สามชนิดที่ชนิด
ค่ะขี้หนูสวนก็มีเนาะ
ตะกี้กะเพราก็หลายอย่างเด้
จ้า
ปนกันในนี่
มีมะเขือพร้อมตรงนี้ค่ะแล้วก็มักพริก ใส่ปุ๋ยหยังคะแม่
ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวนี่ล่ะ
ปุ๋ยคอกขี้งัวนะคะ
มักปุ๋ยคอกเด้เพิ่นนี่
ใส่ปุ๋ยคอกเด้อค่ะเคล็ดลับเคล็ดลับ
ต้นเพียงหน้าเอิกมันตัว
ดก ตาฮักเนาะแล้วเบิ่งหน่วย
ขี้หนูคือกันเพียงเอิกพุ่นเด้
ค่ะ
มันงามมันเลยต้นสูง อันนี้พริกพันธุ์นี่สู้ขี้หนูบ่ได้
อ๋อความแซ่บนี่บ่บ่สู้ขี้หนูเนาะค่ะ
แม่น
อืมหน่วยแหม ตาฮักผู้ใดรู้ชื่อพันธุ์นั่นคอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะพันธุ์หยังเนาะค่ะนี่คือเป็นตาฮักคัก
พุ่นไปเบิ่งตั้งเทิงพุ่นเป็นอีกพันหนึ่ง
ค่ะ
ดกดกนี่ล่ะแม่เก็บได้ห้ากิโลมีส่ำนี่ล่ะ
โอ้โฮ <laughs> ก็ยังดกอยู่เดะนี่
หน่วยมัน หน่วยมันนี่ว่าหลาย กับใบว่ามันซ้ำกันละขาวออกหลากอยู่
ป๊า ด ดกคักอีหลีค่ะ
อืม เท่านี้ล่ะ เบี้ยมันเหี่ยมา แต่ใส่บุมาน้ำฝุ่น
เป็นตาสะออน
บักฮุ่งกำลังเป็นหน่วยหน่อย
จ้า ด้านนั้นก็สิเป็นบักหุ่งค่ะ ผักสวนครัว
ผักสลัด
ผักสลัด ผักคะน้าจ้าด้านนี้บักหุ่ง ผักคะน้ามะเขือค่ะด้านนี้ ค่ะมื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่พาเที่ยวพาชมสวนของแม่ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมมาชมก็พิกัดอยู่บ้านเรานะคะแม่ ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามจ้าขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้า จ้า